Fire Bandit นี่คือตัวที่น้องๆขอให้ผมทำคลิปสอนมากที่สุด ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรดีทำไมคนถึงขอให้ผมสอนเยอะ ความจริงแล้วคือภารกิจอัพเลเวลทำยาก ตัวนี้จริงๆเนี่ยมันก็เก่งนะ แต่ว่าภารกิจอัพเลเวลเนี่ยก็ค่อนข้างยากจริง แต่ถ้าเข้าใจวิธีการทำแล้วเนี่ยทำง่าย แล้วผมก็ไปลองวิธีการมาหลายๆอย่างแล้วเนาะ และเดี๋ยวผมอธิบายวิธีการอัพเลเวลหลังจากที่ผมอธิบาย skill คร่าวๆแล้วเนาะ Fire Bandit เลเวล1จะเกิดมาพร้อมกับหน้าไม้ไฟแล้วก็ระเบิดไฟนะครับ1ขวด เลเวลที่ 2 เราจะมีโอกาสที่ใช้อาวุธธรรมดาใช้ปืนใช้ขวาน ตีติดไฟได้นะครับ เลเวลที่ 3 มีโอกาส 10%ที่เราจะได้ระเบิดไฟนะครับ เป็นโบนัสจากการเปิดกล่อง คือเราจะได้ไอเทมในกล่องด้วย แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้ระเบิดไฟด้วย และเรามาดูกันดีกว่าว่าวิธีการอัพเลเวลเนี่ยอัพยังไง วิธีการอัพเลเวลจากขั้น 1 เป็นขั้น 2 นะครับ เราต้องฆ่าศัตรูด้วยอาวุธไฟทั้งหมด 100 ครั้ง และบรรทัดที่ 2 เขียนว่าเราจะต้องทำให้ศัตรูติดไฟทั้งหมด 200 ครั้งนะครับ และเลเวลที่ 2 ขึ้นเลเวลที่ 3 เราจะต้องฆ่าศัตรูด้วยอาวุธไฟทั้งหมด 250 ครั้ง แล้วก็ทำให้ศัตรูติดไฟทั้งหมด 500 ครั้งนะครับ น้องๆที่ไม่มี Fire Bandit ก็อาจจะมีคำถามว่าพี่มันอัพเลเวลยากตรงไหน ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้น จนผมได้ไปอัพเลเวลด้วยตัวเอง ตัวนี้เนี่ย แล้วมันก็มีปัญหาหลายๆอย่าง คือตัวนี้เนี่ยมันต้องบอกว่า คือผมไปลองมาหลายวิธีนะ แต่วิธีที่ได้จริงๆเนี่ย มีอยู่แค่วิธีเดียว เผื่อจะสงสัยว่าผมไปลองอะไรมาบ้างนะ ยิงให้กระต่ายตายด้วยลูกธนูเนี่ย ก็ไม่นับ ยิงกระต่ายไปแล้วให้มันติดไฟจนตาย ก็ไม่นับ หรือว่าเราจะไปยิงหมา แล้วให้ไฟเนี่ยมันเผาหมาตาย ก็ไม่นับเหมือนกัน แล้วผมก็ไปลองโยนระเบิดขวด ใส่ทั้งฝูงหมาเลย หมาโดนไฟจากระเบิดตายก็ไม่นับ หมาตายจากลาวาจากระเบิดก็ไม่นับเหมือนกัน มีแค่ยิงด้วยหน้าไม้ไฟให้ตายไปเลย ตายจาก damage ของลูกธนูนะ ไม่ใช่ตายจาก damage ที่ไฟเผา หรือว่าเราจะใช้ดาบไฟเนี่ยตีให้ตายก็ได้นะ อันนี้นับเหมือนกัน สรุปแล้ว Enemy บรรทัดแรกเนี่ยคือศัตรูเท่านั้น แต่ว่า Enemy บรรทัดที่2เนี่ยคือตัวอะไรก็ได้ ที่ผมต้องบอกอย่างนี้เนี่ย บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวมันก็ชัวร์อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่ามันเขียนว่า enemy มันจะแปลว่าศัตรูแน่นอน คือมันมีบางตัวที่ถึงเงื่อนไขของการอัพเลเวลเนี่ยจะเขียนว่า enemy แต่เราสามารถตีกระต่ายได้ หรือบางตัวเนี่ยเขียนว่า enemy ก็คือ enemy จริงๆผมอธิบายเยอะเกินไปไหมและอีกอันนึงเนี่ยคือทำให้ศัตรูติดไฟศัตรูหนึ่งตัวเนี่ยถ้าเราใช้อาวุธไฟเนี่ยยิงมันไม่ตาย หรือตีมันไม่ตายเนี่ยเราตีไปอีกทีหนึ่งก็นับนะครับ นับเป็น2ที หรือบางตัวเนี่ยตี3ทีก็นับ3ที แล้วผมไปทดลองมาแล้ว ปืนไฟกับดาบไฟเนี่ยไม่มีทางที่จะโจมตีหมาป่าธรรมดาด้วยหมาป่าธรรมดา ทีเดียวตาย คือขั้นต่ำจะต้องเป็น2ทีเนาะซึ่งก็คือถ้าเราจะอัพเลเวลตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องสนบรรทัดล่างเลยก็ได้ เพราะยังไงถ้าเราทำบรรทัดแรกเสร็จ บรรทัดล่างเสร็จด้วยแน่นอน อันนี้คือผมอธิบายมาเยอะเกินไปเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อธิบายยาวที่สุดแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเข้าใจเปล่าเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีนึงแล้วกัน ก็คือเราจะต้องใช้อาวุธไฟของเราเนี่ย สังหารศัตรูที่โจมตีเราเท่านั้น ไม่นับพวกกระต่าย และการสังหารเนี่ยจะต้องมาจาก damage ของอาวุธเรา ไม่ใช่ไฟที่เผาหลังจากที่อาวุธเราไปโจมตีเนาะไม่รู้ว่าพูดไปแล้วงงมากกว่าเดิมหรือเปล่า และนี่คือวิธีการเก็บเวลที่ผมใช้นะครับ เป็นวิธีการเก็บเวลที่รู้สึกว่าเร็วนะ ผมใช้ประมาณ 2 ชั่วโมงมั้ง ก็อัพจากขั้น 1 ถึงขั้น 3 ได้ คือที่ผมเล่นนานเนี่ยเพราะว่าผมเน้นชัวร์เลยว่าออกมาเนี่ย level up แน่นอน หลังจากเข้าเกมไปเนี่ย ผมจะสุ่มจนกว่าจะได้ biome ลาวา วิธีการดูว่าเราได้ biome ลาวาหรือ biome หิมะเนี่ย ไม่ยากนะครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องอัพแคมป์ไฟแล้วก็วิ่งหา แค่เราเดินไปหลังป้ายเด็กหาย แล้วไปดูโปสเตอร์ข้างหลังป้ายเด็กหายครับ อันขวาเนี่ยมันจะมีหน้าบอสอยู่ หน้าบอสแพะกับหน้าบอสนกฮูกนะครับ แค่นี้เนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่า biome เนี่ยเป็น biome อะไร หลังจากได้ biome ลาวาเนี่ย ผมก็จะอัพแคมป์ไฟจนเปิดถึงขั้น 6 หลังจากที่แคมป์ไฟเราไว้6เนี่ยเราจะวิ่งไปที่โซนลาวานะครับ สิ่งที่เราจะตามหาเลยก็คือดาบไฟนะครับ ดาบ Infernal Sword เป็นดาบนรกนะครับ ดาบนี้เนี่ย มีผลอย่างมากในการอัพเลเวล Fire Bandit นะครับ และวิธีการหาดาบนี้เนี่ยมีอยู่ 3 วิธีนะครับ วิธีแรกคือเปิดหาจากกล่อง Infernal Chest นะครับ ในโซนลาวาเนี่ยจะมีกล่องอยู่ 2 ประเภท ก็คือ Hot Chest กับ Infernal Chest นะครับ Hot Chest เนี่ยจะเป็นสีออกเงินๆนะครับ สีออกดำๆเงินๆ สีจะเป็นโทนเย็นๆหน่อย ส่วน Infernal Chest เนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลส้มๆแดงๆนะ เราจะไปหากล่องสีออกน้ำตาลน้ำตาลส้มๆกันนะครับ กล่องนี้เนี่ยจะมีโอกาสสุ่มได้ Infernal Crossbow ถุงไฟ แล้วก็ดาบไฟที่เราตามหานะครับ และสถานที่ที่ 2 ที่เราสามารถหา Infernal Chest ได้เนี่ยโบสถ์ในโซนลาวานะครับ วิธีการเคลียร์ลัทธิที่อยู่ในโบสถ์โซนลาวาเนี่ยเราก็ทำการเคลียร์พวกลัทธิที่เป็นสายตีใกล้ก่อน โดยการที่วิ่งออกไปล่อมัน แล้วก็ล่อให้ลัทธิเนี่ยมาติดกำแพงที่แตกเนาะที่มันมีรูๆอยู่เป็นหน้าต่างตรงนี้ เราก็ถอยออกมาจากตรงนั้นนะนิดนึงใช้หอกตีทะลุหน้าต่างไปได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่าไปยืนใกล้มากนะ ถ้ายืนใกล้มากเนี่ยมันก็ตีเราโดนเหมือนกัน ส่วนถ้าเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยตัวหน้าไม้เนี่ย ถ้าเราขี้เกียจเคลียร์ก็ปล่อยมันไปก็ได้ เรารีบกระโดดขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดกล่อง และที่ที่ 3 ที่จะหากล่อง Infernal Chest ได้ โรงงานผลิตกระสุนนะครับ ถ้าใครเซียนพอเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องต่อสู้เลยนะครับ แค่วิ่งขึ้นไป วิ่งอย่างเดียวครับ วิ่งขึ้นไป วิ่ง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 หลบวิ่งหลบ แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างหลัง โรงงานอย่างนี้ แล้วก็เปิดกล่อง ส่วนใครยังหาดาบไฟไม่ได้อีกเนี่ย ก็มาลองวิธีที่2นะครับ วิธีที่2เนี่ย ให้เราเคลียร์พวกลัทธิทั้งหมด 24 ตัวนะครับ แล้วไปหย่อนลงในบ่อภูเขาไฟ ในบ่อภูเขาไฟเนี่ย ถ้าเราบูชายัญ ทั้งหมด 8 ครั้งเนี่ยเราก็จะได้ของมา1อย่างเนาะ และของเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ ครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ gem เขียว ครั้งที่ 2 เราจะได้ gem แดง 3 อัน ส่วนครั้งที่ 3 เนี่ยเราจะได้ crossbow Infernal Crossbow ถุงไฟแล้วก็ดาบไฟนะครับถ้าเราจะไปถึงขั้น3เนี่ยเราจะต้องมีศพลัทธิ24ตัวนะก็หย่อนลงไปเลย ส่วนใครที่ ยังดวงไม่ดีอีกยังไม่ได้ดาบอีกแผนต่อไปครับแผนสุดท้ายแผนที่3จำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราหย่อนลัทธิลงไปในบ่อลาวา ขั้นก่อนที่เราจะได้อาวุธไฟเนี่ยเราจะได้เจมแดงมา3อันผมมั่นใจเลยว่าถ้าเราทำถึงขั้นตอนนี้เนี่ย อาจจะเลยวันที่ลัทธิบุกเราไปแล้วหรือว่าอาจจะเป็นใกล้ๆวันที่ลัทธิบุกเราเราเคลียร์ลัทธิตรงนั้นเสร็จเราอย่าเพิ่งเอาเจมแดงเนี่ยหย่อนใส่เครื่องคราฟเราเอาเจมแดงอีกอันนึงเนี่ยเก็บไว้รวมแล้วเนี่ยเราจะมีเจมแดงอยู่4อัน1อันจากที่ลัทธิบุกอีก3อันจากการที่เราบูชายันพวกลัทธิในปล่องภูเขาไฟนะครับเรามีเจมแดง4อันเราเดินไปที่วิหารของพวกราชาลัทธินะครับ เราเนี่ยไปกำจัดราชาลัทธิเราก็ยังมีโอกาสที่จะได้ดาบไฟอยู่นะครับดาบไฟจากราชาลัทธิถ้าใครสู้ไหวก็สู้เลยเนาะหรือว่าใครที่ขี้เกียจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสู้ไม่ไหวแน่ๆลากราชาลัทธิออกมาจากวิหารให้มันเดินลงลาวาแทนลาวาก็จะเผาเลือดไปเรื่อยๆเนาะ นี่ตรงนี้เนี่ยผมก็เห็นแล้วว่าบ่อนี้เนี่ยมันเล็กไปหน่อยผมก็วิ่งหาบ่อใหญ่เนี่ยผมวิ่งหาบ่อใหญ่เสร็จผมก็วิ่งวนเลย วิ่งให้ราชาลัทธิเนี่ยเกือบตายนะเอาแค่เกือบตายพอเอาแบบเลือดเหลือนิดนึงอ่ะแล้วเราก็มาตีปิดฉากที่ผมไม่แนะนำให้แช่ราชาลัทธิจนมันตายเนี่ยเพราะว่าถ้ามันตายเนี่ยของมันจะ drop ลงลาวาครับ ของไม่หายนะคือของ drop ลงลาวาเนี่ยจะไม่หายนะยกเว้นเราจะไปทิ้งเอง แต่ว่าถึงมันจะไม่หายเนี่ยแต่ของมันเก็บยากมากครับเราไม่รู้ว่าของอยู่ตรงไหนบ้าง ก็เลยแนะนำให้เอาราชาลัทธิขึ้นมาก่อนแล้วค่อยกำจัดมันเนาะเราก็จะสามารถเก็บของได้ง่ายขึ้นส่วนใครที่ ทำขนาดนี้แล้วเนี่ย ยังไม่ได้อีก ก็ บูชายันลัทธิเรื่อยๆนะครับมาเรียกราชาลัทธิใหม่ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ดาบไฟนะครับทุกคนถ้าดวงไม่ดีจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะเอาละหลังจากที่เราได้ดาบไฟมาแล้วเนี่ย มันก็เป็นเรื่องง่ายแล้วครับที่เราจะเก็บเลเวล เราก็แค่เอาดาบไฟเราเนี่ยไปหาหมาไปหาแมงป่องไปหาตัวอะไรก็ได้ครับไปหาลัทธิมาตีก็ได้หรือเราจะไปลุย stronghold ก็ได้และนี่ผมแถมให้ ใน stronghold level 1มีลัทธิ25ตัวและใน stronghold level 2มีลัทธิ44ตัวนะครับถ้าเราเล่นคนเดียวนะอันนี้วงเล็บว่าเราเล่นคนเดียวแค่เราเคลียร์2อันนี้เนี่ยเราก็ได้ไปแล้ว60กว่านะเกือบ70เลยทุกคนกลางวันเนี่ยเราก็วิ่งออกไปข้างนอกเนาะวิ่งไปหาฝูงหมาเนี่ยไปลากหมามาเยอะๆเลยแล้วก็เนี่ยฟาด 2-3 ทีก็ตายนะครับ ถ้าเป็นตัวหมาป่าธรรมดาเนี่ย2ทีเนาะแต่ถ้าเป็นหมาป่าอัลฟาเนี่ย3ที ผมก็วิ่งเนี่ยวิ่งวนหาเนี่ยเห็นป่ะทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียวตายเลยวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ประมาณ 20-30 ตัวเลยนะส่วนวันต่อมาเนี่ยผมแนะนำให้วิ่งไปตรงกันข้ามกับวันก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าม็อบในเกมนี้เนี่ยถ้าตายเนี่ยมันจะใช้เวลา2วันในการเกิดใหม่อย่างเช่นวันแรกเนี่ยเราเคลียร์ฝั่งซ้ายไปหมดแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะไม่เกิดแล้วอีกวันหนึ่งเราก็ต้องไปเคลียร์ฝั่งขวาต่อหรือว่าเราไปเคลียร์ข้างล่างข้างบนประมาณนี้นะทุกคนที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเราไปหาดาวไฟมาแล้วก็เอาดาวไฟเนี่ยไปตีพวกศัตรูให้ตายครับ100กับ250ตัวแค่นี้ก็ อัพเลเวลจนถึงขั้น3ได้แล้ว ผมอธิบายเยอะไปไหมคือที่ผมอธิบายเยอะขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าผมเห็นแล้วว่ามีคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องการอัพเลเวล Fire Bandit เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ เพราะว่าในคอมเมนต์ช่องผมเนี่ยมีคนมาขอให้ผมทำตัวนี้เนี่ยบ่อยมากครับ อธิบายมาขนาดนี้แล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมตกหล่นอะไรไปบ้างนะ ก็ เราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับ อ๋อผมลืมบอกไป ตัวนี้เนี่ยราคา 200 แล้วก็อยู่ที่ 4 ดาวนะครับ เอาละในเมื่อเราเข้าเกมมาแล้ว เราโอ้โห ทุกคนดูดิ เขาวงกตนี่คืออยู่ใกล้กับบ้านเรามากอะทะลุเข้ามาในโซนเลเวล1เลย ถ้าถามว่ารอบนี้ผมจะเข้าไปดูข้างในเขาวงกตไหมก็ไม่รู้เหมือนกันผมน่าจะ เข้าไปเล่นๆอะถ้าได้ชุดเกราะมาก็คือดีแต่ว่าถ้าไม่ได้ชุดเกราะผมก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมอะแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากได้ชุดเกราะขนาดนั้นนะเพราะว่าชุดเกราะเหล็กมันดีกว่า เรามาดูความแข็งแกร่งของตัวนี้ดีกว่านะครับ นี่ช่วยเด็กคนที่1ยิงหมาทั้งหมดกี่ที อ๋ออย่าขยับเยอะขอเลี้ยงหัว โอ้โห เหมือนรู้ไอตัวนี้มี Ultra Instinct ตัวนี้นี่ ตายไหมอ๋อไม่ตายเหลือหน่อยนึง นี่ ตายไหมไม่ตาย โหมันเหลือตัวละหน่อยนึงอ่ะทุกคนดูดิ หมาป่ามันเหลือตัวละหน่อยเนาะตีมันอย่างนี้เลยคือถ้าเราหิวเนี่ยตัวนี้ก็สามารถหาอาหารได้ง่ายๆเนาะก็แค่หาตัวอะไรที่เราสามารถยิงตายได้ แล้วก็ยิงมันทิ้งเราก็จะได้แบบอาหารติดไฟมาแบบนี้เนาะทุกคนเราวิ่งออกมาจากบ้านเราหิวใช่ไหมนี่เลย นี่ สเต็กฟรี สเต็กแบบ Delivery เนี่ยทุกคนโอกาส 10% ก็ออกแล้วนี่ ระเบิดไฟของเราแต่โอกาสได้ระเบิดไฟเนี่ยมันมีแค่ 10% นะ มันก็เหมือนกับว่าเป็นแนวโบนัสอะเป็น bonus item ที่เราจะ มีโอกาสได้นะ นี่เรามาดูดีกว่าว่าละทีเนี่ยกี่ที มันไม่โดนหัวดิ อุ๊ย เลย ผมไม่ค่อยถนัดยิงปืนหน้าไม้เท่าไหร่นะ ดูดิมันย้อยอ่ะมันต้องยิงขึ้นหัว ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยไม่ต้องขึ้นละโอ้โหขึ้นเกิน น้องไม่ต้องบอกนะว่าพี่โอพี่กากจังเลยยิงไม่โดนอันนี้คือพี่รู้ตัวนะมันยิงไม่โดนจริง อันนี้ไม่มีข้อแก้ตัวเลยประมาณนี้จะขึ้นหัวไหม โอ้โหเลยไปหน่อยหนึ่งอีก ประมาณนี้อ่ะขึ้นละขึ้นแน่นอนตรงเนี้ย นี่ไงขึ้นหัวมาแล้ว ครึ่งหลอดเลยนะทุกคนดูดิ ตายไหม เออตายเลย2นัดตายถ้าแบบขึ้นหัวนะ2นัดตายมันต้องกะแรงย้อยมันอะแต่ว่าถ้าเล่นเซียนเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เก่งเก่งมาก ดูดิทุกคนหมาป่าอัลฟาก็แค่3ทีนะ นี่ดูดิ2ทีด้วยถ้าแบบยิงโดนหัว เออได้ยิง2ทีโดนหัวเนี่ย ตายเลยดูดิ นี่ดูดิ เนี่ยยิงโดนหัวมาอันนี้เมื่อกี้น่าจะยิงโดนหัวนะที่หายไปครึ่งหลอด อีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยดูดิอัลฟาแค่2นัดเท่านั้นนะทุกคนหอกมีก็ใช้ปืนมีก็ใช้นะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หน้าไม้ตลอดเวลา เอาละเรามาดูดีกว่าว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่ในการเคลียร์รังหมาป่าอัลฟา มานี่ สวย ไม่เห็นหัวดิคราวนี้ หาหัวยากมากนี่โดนหัวแล้ว เราพยายามยิงให้โดนหัวนะเพราะว่ามันจะได้เคลียร์เร็วๆจาก3นัดเนี่ยที่ยิงปกติก็จะกลายเป็น2นัดแทนเนาะนี่ ยิงหัวจะได้เคลียร์ง่ายๆขอยิงหัวหน่อย ตายไหมตัวนี้ไม่ตาย นี่ทุกคนดูดิไม่เคลียร์หมาป่าอัลฟาเร็วมาก ใครที่ยังเดินเขาวงกตไม่เป็นเนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปแวมไพร์ของผมนะคลิปแวมไพร์เนี่ยผมสอนวิธีการเดินเขาวงกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสามารถเดินไปถึงห้องสุดท้ายห้องสมบัติได้เลย แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจไปดูก็สามารถวิ่งตามผมได้นะเนี่ยวิ่งตามมันจะมีลูกศร มันจะมีลูกศรบอกอยู่เนี่ยลูกศรแดงๆชี้ไปทางที่เราต้องไปเนี่ย แค่นี้เอง แค่เราเดินตามลูกศรไปเนี่ยเราก็ไปถึงห้องสุดท้ายได้แล้วนะ เดี๋ยวทางนี้หรือเปล่าอ๋อทางนี้ ไม่ได้เล่นวันหนึ่งไงลืมเขาวงกตแล้วก็เขาวงกตเนี่ย มันก็จะเป็นทางเดิมตลอดเนาะมันจะไม่มีแบบเปลี่ยนทาง เฮ้ยเราได้มุมแมลงดูดเลือดมา พอถึงเวล5แล้วเนี่ยเราจะวิ่งไปสำรวจตรงนี้นะตรงเรียกว่าอะไรนะโซนลาวาทุกคนโซนลาวาใช่ป่ะเนี่ยมาถูกทางป่ะเนี่ย โซนลาวาอยู่ตรงไหน ผิดทางอ๋อตรงนี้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  โซนลาวาอยู่ตรงนี้ เกือบแล้วดีนะหันหัวเรือกลับทัน โอ้ผมเห็น ไงสายตาผมดีทุกคน นี่ถังน้ำมัน ขอวิ่งมาเก็บก่อน ปราสาทราชาลัทธิอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาสู้กับราชาลัทธิดีกว่ามาเอาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าหมวกของราชาลัทธิไงเพื่อเราจะโชคดีได้ดาบด้วยเนาะ แต่ถ้าได้ดาบมาก็ไม่รู้ว่าจะเล่นโชว์ดีหรือเปล่านะเพราะว่าคลิปนี้มารีวิวอาชีพนี้ไงคือถ้าจะใช้ดาบไฟนี่ก็เหมือนรีวิวดาบไฟนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเอาอาชีพนี้มาก็ได้อะงั้นก็เป็นว่าเดี๋ยวผมใช้หน้าไม้ล้วนๆเลยแล้วกันเนาะในเมื่อลัทธิมาบุกเรา ก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องมากันฐาน ยังไงล่ะโอ้โหยิงไม่โดน โอ้ยคลิปนี้ค่อนข้างอายนะเพราะว่ายิงไม่ค่อยโดน <laughs> ใช้หน้าไม้ไม่คล่อง ใช้หน้าไม้ไม่คล่องเท่าไหร่ โอ้โหยิงไม่โดนอีก อันนี้คือรู้ตัวนะว่ายิงไม่แม่นจริงๆเดี๋ยวเว็บแรกผมใช้ หอกเคลียร์เนาะเพราะว่า เลือดมันน้อย เว็บที่สองเว็บที่สอง เว็บที่สองผมก็ เล็งประมาณนี้ได้ไหมได้ไหมโอ้โหสูงมาอีกอ่ะ มันกะยากอะไรขนาดนี้ โอ้โหยังยิงไม่โดนอีก เลเวล1เนี่ยก็ใช้จำนวนการยิงทั้งหมด2นัดนะต่อตัว อันนี้ไม่ค่อยเหมือนมารีวิวอาชีพเท่าไหร่ เหมือนมาโชว์กาก คือ ปืนมันเนี่ยมันก็ยาวยาวพอสมควรเนาะยาวเท่ากับปืนไรเฟิลเลยมันก็เลยสามารถยื่นออกมาข้างนอกขนาดนี้ได้นะเนี่ยใครจะเล่นชิวๆก็เล่นได้นะตัวนี้มีแค่อย่างเดียวเลยที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือ <laughs> ยิงยังไงให้มันโดนนอกจากนั้นก็ไม่จำเป็นต้องรู้แล้วเพราะอาชีพก็คือยิงก็เป็นไฟตีก็เป็นไฟ เปิดกล่องก็ได้ระเบิดไฟประมาณนี้ถูกไหมเอ้ยประมาณนี้โดนหัวแล้วผมเริ่มแม่นแล้วใช่ไหมทุกคนผมเริ่มแม่นแล้วผมว่าผมเริ่มแม่นแล้วแต่ ผมชอบลืม reload กระสุนนะดิ <laughs> ใช้เวลาถึงเช้าเลยเพิ่งจะเคลียร์เสร็จโอ้ชุดเกราะแดง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้แพ้มันเกิดในบ้านได้เลยเหรอ เฮ้ยตกใจ กำลังเล่นเงียบๆเลยเมื่อกี้ กำลังเล่นเงียบๆเลย ตกใจเลยอะโอ้โหแล้วแบบเมื่อกี้เกิดต่อหน้าต่อตาเกิดแบบห่างกัน 2-3 เมตรอะเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กทั้ง4คนดีกว่านะ สองคนแรกเนี่ยเราก็เคลียร์ถ้ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้มาช่วย นู่นเจอแล้วถ้ำโอ้โหหมาเพียบหมาตามมาเพียบเลย ทำไงดีอะอยากสลัดหมาให้หลุดก่อนอะขี้เกียจตีมันด้วย อุ้ย อุ้ยฐานแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกแล้วทุกคน ถามว่าผมจะเคลียร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมวันนี้ขี้เกียจอะดิ วันนี้ขอปล่อยไปก่อน วันนี้ไม่ว่างวันนี้จะ ช่วยเด็กปฏิบัติการช่วยเด็กสำคัญกว่า สู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไหนดูซิว่าหมีเนี่ยต้องใช้กี่นัด อุ้ยแต่หัวมันมุดอยู่ฝั่งนู้นนะดิไม่เห็นหัว ไม่เห็นหัวไม่เป็นไรยิงตัวก็ได้1 2ยิงหัวได้ปะ อ๋อยิงไม่โดน 3 4 5 5 นัดเท่านั้นทุกคน 1 2 3 4มันใช้5นัดเท่านั้นทุกคนในการยิงหมีหน้าไม้มันแรงจัดเลยอ่ะ ดูดิแถมเนื้อที่แบบ ยิงเสร็จก็ได้เป็นเนื้อย่างด้วย ตุ๊บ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 อุ้ยเด็กก็อยู่ในหม้อด้วยกลายเป็นเด็กต้ม อ้าว เด็กต้ม เด็กต้มไม่ถูกนับว่าช่วยเหรอ งั้นขึ้นมา งั้นขึ้นมา เด็กต้ม เอ้ยกลายเป็นหมึกต้มมาแล้วทุกคนเอามันช่วยแล้ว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  ตกใจนึกว่ามันไม่ช่วยถ้ามันไม่ช่วยนี่ผมไม่รู้ทำไงเลย ผมอาจจะต้องวิ่งหาเด็กคนที่4เอง เอาล่ะทุกคน และผม คิดอะไรออกเป็นแผนที่ชั่วร้ายที่สุดที่ผมคิดได้ เรามีระเบิดไฟอยู่2ขวดเราลองไปโยนใส่หมีทำเด็กคนที่4ดีไหมที่มันมี6ตัว อาจจะเคลียร์เร็วก็ได้นะ อาจจะเคลียร์เร็วมากๆเลยก็ได้นะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยลองเอาเนี่ยไปโยนใส่หมีละ หมีโดน damage เดียว ไม่รู้ทำไม มาเรามาลองใหม่เรามาลองใหม่ อยู่ไหนเอ่ย แถวๆนี้แถวๆนี้ แต่ประเด็นเลยก็คือเราจะต้องวิ่งล่อมันนะดิ มันไม่ยอมเกิดอ่ะ โอ้โอ้โอ้ มันไม่ให้ตั้งตัวเลยอะผมเกิดใหม่ไหมหรือว่าผมไปเล่นใหม่ดีเฮ้ยเกิดใหม่ถูกลงแล้วเนี่ยเกิดใหม่ถูกลงแล้วเนี่ย ไม่ใช่200แล้วเมื่อก่อนมันคือ200นะโหเล่นมาขนาดนี้แล้วเกิดใหม่ไหมเกิดใหม่ไหมโอ้โหผมเล่นมาขนาดนี้แล้วทุกคน นี่คือจะจบคลิปอยู่แล้วเนี่ย มาตายตอนจะจบคลิปโอ้โหแล้วแบบตายแบบไม่น่าให้อภัยอะเมื่อกี้เพียงแค่วิเดียวเท่านั้นอะไม่เปิดโอกาสให้ผมแบบแก้ตัวเลยนะแม้เวลาฮิวก็ไม่มีให้ผมอะ คือมันเกิดมา6ตัวแล้วมันก็กัดผม6ทีสงสัยแผนของเรามันจะร้ายกาจเกินไป หมีเลยลุมกันประนามผมขอเวลานอกเลย มาล่ออย่างนี้เลยก็ได้ ล่ออย่างนี้เลยก็ได้ โยนอย่างนี้เลยนี่ โดนไฟไปโดนไฟไป โดนไฟเผาไป โดนไฟเผาไปนี่เก็บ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 ทุกคนดูดิมันไม่โดนไฟเผาเนี่ยมันโดนแค่นัดเดียวนะเฮ้ยหมีไม่โดนไฟเผาทุกคน เฮ้ยมันมาเป็นฝูงเลยมาเป็นฝูงหนีกัน เฮ้ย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 อะไรอะอะไรมันโอ้โหมันโดนใส่ผมเดี๋ยว อุ้ย โอ้โหหมีแบบ รักเดียวอะตามผมไม่หยุดเลย หมีแบบตามผมไม่หยุดเลย โอ้โหนี่ตามจะถึงบ้านอยู่แล้วเนี่ย ตามจะถึงบ้าน <laughs> มันตามจะถึงบ้านผมอยู่แล้ว ระเบิดไฟเนี่ย ใช้สู้กับหมีไม่ได้แต่ใช้กับหมาได้นะทุกคนเพราะว่าผมเคยไปโยนใส่หมาเล่นอยู่หมีเลือดลดแค่รอบเดียวดิแล้วมันไม่โดนไฟเผาเลยทุกคนตอนที่มันวิ่งไล่ผมมาเห็นปะมันจะถ้ามันโดนไฟเผาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหมาตัวข้างหน้า มันจะเป็นสีส้มๆอ่ะ แต่หมีมันไม่สีส้มมาดิหมีมันเป็นสีน้ำตาลมันไม่โดนไฟเผา เอาเป็นว่าผมไม่ไปช่วยแล้วเด็กคนนั้นทำผมเสียไปต้อง145 Robux เล่นจนจะจบคลิปอยู่แหละคือผมก็รู้นะว่าถ้าเดินไปใกล้ๆเนี่ยหมีก็จะเกิดแน่นอนนะแต่ว่า ผมก็ไม่คิดว่า มันจะเกิดมาแล้วแบบรุมกัดผมอย่างนั้นอะ รุมกัดผมแบบแค่วิเดียวอะคืออย่างน้อยผมก็แบบคิดว่าอาจจะมีเวลาสักนิดนึง ให้ผมได้ตั้งตัว เอาจริงๆเนี่ยตัวนี้เก่งนะทุกคนเราสามารถฆ่าหมีได้ใน5ครั้งนะภายใน5ครั้งแต่ถ้ายิงไม่โดนหัวเนี่ยก็น่าจะเป็น6ครั้งเนาะนี่เลยนี่เลยไปไป จงเกิดราชา แล้วเดี๋ยวผมใช้วิธีเดิมวิธีที่ผมใช้สอน วิธีที่ผมใช้ในการสอนอัพเลเวลตัวนี้ ลากมาลงบ่อลาวา เพราะว่าอาวุธเราไม่พร้อม คือขี้เกียจสลับปืนยิงก็เลยนี่วิธีนี้แทนลงลาวาไปนั่นแหละแช่ลาวาไปคือมันก็มีหมวกที่กัน damage ไฟนะแต่ว่าทำไมมันถึงโดนลาวาเผาก็ไม่รู้หรือว่าใครที่ ขี้เกียจที่จะต้องลากมันลงบ่อลาวาเนี่ยคือโซนนี้เนี่ยเห็นป่าวว่าผมไม่เจอลาวาบ่อใหญ่ๆเลย ผมก็สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้นะ นี่ขึ้นมาข้างบน นี่ขึ้นมาข้างบนหอคอยอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ เราก็ยิงมาจากหอคอยอย่างนี้แหละ นี่ที่สูงอ้าวทำไมยิงไม่โดน เล็งยาก นี่ดูดิทุกคนเห็นปะยิงจากที่สูงมันก็ไม่เห็นเรา หรือถ้ามันเห็นเราเนี่ยมันก็จะมายืนอยู่ข้างล่าง ข้างล่างหอคอยนะเดี๋ยวผมให้มันเห็นก่อน เห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นไหมเห็นละเนี่ยเห็นละ นี่มันก็จะมายืนข้างล่างหอคอย นี่เราก็ยิงสบายเลย เนี่ย <laughs> ทำไมยิงไม่โดน นี่เราก็สแปมเนี่ย สแปมจนกว่ามันจะตายอ่ะแค่นั้นแหละ วู้ฮู้โดดลงมาแล้ว ก็ wave แรกผมก็จะใช้หอกเคลียร์นะเพราะว่าเลือดมันน้อยอ่ะ เลือดมันน้อยเราเคลียร์ได้ง่ายๆอยู่แล้ว wave 2เราค่อยใช้ปืนไฟยิง น่าจะต้องใช้3ทีแล้วมั้ง3ที3ที เนี่ยใครที่ไม่รีบเนาะก็ ยิงไปอย่างนี้ก็ได้เรื่อยๆอันนี้คือผมแค่มาโชว์ดูนะให้ดูว่าตัวนี้เนี่ย ใช้หน้าไม้เนี่ยเคลียร์ stronghold จะเป็นแบบไหนที่ผมไม่ใช้ปืนนะเพราะว่าผม ขี้เกียจ <laughs> ผมขี้เกียจสลับปืนนะ <laughs> ก็เลยยิงแค่หน้าไม้แหละรอมา reload เสร็จค่อยยิง เคลียร์เรียบร้อยอันนี้ทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่ stronghold level 2 level 3 level 4เนี่ยลัทธิเนี่ยมันจะเยอะใช่ไหม เรามีวิธีแก้วิธีที่ทำให้เราสู้กับลัทธิง่ายๆก็คือสิ่งนี้ครับระเบิดไฟ ไปเลย แค่นี้แหละแล้วแถมระเบิดไฟเนี่ยมันอยู่นานด้วยนะทุกคน ถ้าใครมีระเบิดไฟเยอะๆเนี่ยตรงนี้ <laughs> เคลียร์สบายเลยลัทธิ ย่องๆไปดูย่องๆไปดูนี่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 ตรงนี้เนี่ยเหมาะเลยทุกคนเพราะว่า ลัทธิมันเยอะโอ๊ยมันเห็นเราละ ตัวนี้ลัทธิมันเยอะทุกคน <laughs> เพื่อนระเบิดไปแล้ว ก็นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วนะครับและใครที่คิดเห็นยังไงกับอาชีพนี้เนี่ยก็สามารถ commment ไว้ข้างล่างได้นะอันนี้คือผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะทุกคนเพราะว่าคือผมกะมุมไม่ถูกเนาะ เนี่ยมันย้อยอะทุกคนแล้วผมกะมุมมันไม่ค่อยถูกส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยถ้าไปอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นจริงๆเนี่ยก็อาจจะเก่งมากๆเลย แต่เก่งระดับไหนผมก็ไม่รู้นะคือคลิปนี้ผมก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าผมเล่นไอ้ตัวนี้ไม่เก่งแน่นอนเพราะว่ามันยิงไม่ค่อย <laughs> มันยิงย้อยนะทุกคน ประเด็นหลักเลยที่ผมทำคลิปนี้เพราะว่าจะสอนน้องๆอัพเลเวลตัวนี้นะเพราะว่ามีหลายคนที่ติดปัญหาเรื่องการอัพเลเวลตัวนี้แล้วก็มาถามผมใน commment บ่อยมากครับแล้วก็เยอะมากด้วยแต่ว่าผมก็เพิ่งจะมาทำให้เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ